าสเมืองคำเม,มืองคำตั้งอยู่แขวงเซียงข่วงทางทิศเหนือของโซโปปลาวเมืองคำมีแรงท่องเที่ยวหลายอย่างเช่นโบน้ำอุ่นทำปิวและอื่นๆออกจากเทศบาลแขวงแขวงเซียงขวงไปทางทิศต,ตะวนันออกประมาณหนึ่งสโมงก็จะหอดเมืองคำก่อนที่จะหอดเมืองคำ ระวางสองฝากทางได้มีชาาปกสิกรปูพักและมีสวนมากไหมในระวางทางในเมื่อข้าพเจ้ามีโอกาสได้ผ่านไปเมื่อได้เห็นแบบนั้นข้าพเจ้าเลยเก็บบรรยากาศมาให้บรรดาท่านได้รับชุมแต่หน้าเสียดายท้องฟ้ามีเมฆหมอกเฮ็ดให้ท้องฟ้ามืดคึม้มเลยเฮ็ดให้ภาพบรรยากาศ พอได้ดีเท่าที่ควรเมืองคำเป็นเมืองแห้งความอุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับการปลูกพืชสาวบานมีความดุมันเมื่อสำเร็จการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแล้วสาวบานก็ได้หันเอาพื้นที่ทงนามาปลูกพืชเพื่อเป็นสินค้าวางจำหน่ายดอกไม้ที่เห็นเป็นดอกไม้ป้าซึ่งเกิดตามทงนาท่งกวงเปิ้นภู ให้มีความสวยสดงดงามประกอบไปด้วยบรรยากาศที่เย็นสบายจึงเให้ผู้ที่เดินทางผ่านมาอดบดไดที่จะลงไปเก็บภาพเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกข้าพเจ้าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวชมเมืองคำเมื่อได้เห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าได้ไปเที่ยวซุมในช่วงเดือนมังกรซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาวจะเห็นได้ว่าพืชพผุ่์ต้นไม้ใบหญ้าแห้งเหี่ยวไปตามฤดูกาลแต่บรรยากาศก็ยังคงความงดงามเสมอ